มาแล้วไลฟ์ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดโค้งสุดท้ายลุ้นงวด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการหาเลขเด็ด ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ จะออกจริงๆ และเลขเด็ดที่หลายคนจับตามากที่สุด คงหนีไม่พ้นเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง พิรดา ธนโชติจินดา นักใบ้หวยชื่อดัง ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสี่ แม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์เฟซบุ๊กเผยแนวทางให้ผู้ศรัทธานำไปเสี่ยงโชค โดยเลขที่เขียนใส่กระดาษได้แก่เลข ศูนย์เก้า เก้าสี่ หนึ่งสาม เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด พร้อมย้ำว่างวดนี้ ชอบเลขศูนย์มากๆ อย่างไรก็ตามในไลฟ์เฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่งได้ย้ำว่าเลขที่ให้เป็นเลขเพียงแนวทางเท่านั้น ชอบก็สามารถซื้อตามได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ขอให้ปล่อยผ่านไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก